หนึ่งวันหนึ่งเหรียญหนึ่งความมั่งคั่ง วันนี้เรามาพบกับ เหรียญของไทยเหรียญหนึ่งที่ชื่อว่า Real Estate นะครับ แบบตัวนี้เป็น Exponential ตัวหนึ่ง ได้จับมือกับ Origin Property นะครับ บริษัทแม่ของ Park Origin นะครับ ที่เจ้าของโครงการได้ทำเล ในใจกลางเมือง นะครับ แล้วก็เปิดตัว Real Real X เนี่ย นะครับ โดยชื่อเต็มของมันเนี่ย ชื่อ Real X Investment Token เป็นโทเค็นดิจิตัลนะครับ เพื่อลงทุนในคอนโดหรูกับโครงการ Park Origin ทั้ง สาม ที่ทำเลทองนะครับ ได้แก่พร้อมพงษ์พญาไทและทองหล่อ นะครับ ซึ่งเหรียญนี้เขาก็เป็นเหรียญ ที่มีเครดิตพอสมควรนะครับ แต่ยังไม่ได้เข้า Coin Market Cap ดังนั้นผมจะไม่มีรายละเอียดตรงนี้ แต่ผมเห็นครั้งสุดท้ายก็คือสามารถที่จะซื้อกระดานอย่าง Bitkub ได้นะครับ ที่เป็นกระดานไทย เขาบอกว่านักลงทุนน่ะจะได้รับประกันรายวันสุทธิประมาณ หนึ่งถึงห้า ในอัตรา สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และในปีที่ หก หกถึงสิบ จะมีผลตอบแทนจากค่าเช่าและการขายคอนโดนะครับ โดยโทเค็น REAL X เนี่ยนะครับ ก็กำลังจะเปิดตัวขาย ไอ ซี โอ นะครับ ในราคาเสนอขายที่ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบสอง บาทต่อโทเค็นนะครับ ตอนนี้ไม่รู้ไปเท่าไหร่แล้ว ซึ่งนับว่าเป็น คอนโดมิเนียมบล็อกโทเค็นนะครับ ตัวแรกของไทยที่ได้รับการอนุมัติจากกลต.โดยมีกำหนดการเปิดจอง หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองห้าหกหก ผ่านไปแล้วนะครับ นะ ก็ไปซื้อในกระดาน Bitkub ได้นะครับ ผ่านแอปพลิเคชัน Token X นะครับ บริษัทที่ ทำหน้าที่เป็นผู้ให้บริการ นะครับ ของระบบ และก็เสนอขายที่ได้รับอนุญาตจากสำนักงานกลต.ไปเรียบร้อย นะครับ partner หลักๆของเหรียญนี้นะครับ ก็เป็นบริษัทภายใต้กลุ่มธุรกิจ ทางการเงินอย่าง เอส ซี บี เอ็กซ์ นะครับ Group ก็สามารถที่จะซื้อในแอปของ เอส ซี บี ได้นะครับ ที่เป็นฝั่งของหุ้นนะ อันนี้ผมไม่เคยใช้นะครับ ผมจำไม่ได้แล้วว่ามันเปลี่ยนเป็นชื่ออะไร มันรู้สึกมันจะเปลี่ยนแอปแล้วนะครับ แล้วก็เป็นผู้ให้บริการนำเสนอ ไอ ซี โอ Portal โดยธุรกรรมต่างๆของโทเค็นนะครับ แบบ REAL X เนี่ย จะทำผ่านสัญญาณอัจฉริยะของ Smart Contract บน ที เค เอ็กซ์ Chain นะครับ บนเครือข่าย Blockchain ที่อยู่ในรูปแบบของ Ethereum Based Blockchain นะครับ หรือ Blockchain ที่ใช้เทคโนโลยี Ethereum ที่เป็นที่รู้จักกันดีในโลกของสกุลเงินดิจิตอล ฉะนั้น Public Permissions นะครับ Blockchain เนี่ยตัวนี้ ซึ่งเป็นบล็อกเชนที่มีลักษณะร่วมกันของ Public Blockchain นะครับ หรือ Blockchain สาธารณะที่บุคคลสามารถตรวจ transaction ที่เกิดขึ้นบนบล็อกเชนได้นะครับ คือสามารถที่จะตรวจข้อมูลต่างๆได้ นะครับ ข้อมูลย้อนหลังอะไรพวกนี้นะครับ ทั้งอนุญาตให้ติดตั้ง Smart Contract นะครับ ได้เฉพาะบริษัทหรือหน่วยงานที่ได้รับอนุญาตเท่านั้น โดยมีบริษัท อ่า Inspect จำกัดนะครับ เป็นผู้ตรวจสอบ Smart Contract ของโทเค็น Digital REAL X ตัวนี้ และมีบริษัทหลักทรัพย์การลงทุนของกองทุนไทยพาณิชย์จำกัด เป็น Trustee นะครับตัวนี้ และสำหรับไอโครงการของ Park Origin ตัวนี้ที่ เป็นสินทรัพย์ที่นำมาอ้างอิงในการออกโทเค็นแบบ REAL X นี้ก็ประกอบไปด้วย โครงการอย่าง Park Origin พร้อมกับ พร้อมพงษ์นะครับ Origin ทองหล่อ โดยการลงทุนดิจิตัล REAL X เนี่ยหนึ่งโทเค็นก็จะคิดเป็นมูลค่า ประมาณ หนึ่งตารางนิ้วของโครงการนะครับ เรียกได้ว่าผู้ลงทุนเนี่ยในโทเค็นก็จะมีสถานะเสมือนเป็นเจ้าของสินทรัพย์คอนโดไปด้วยในตัวก็คือเหมือนการระดมหุ้นนั่นแหละนะครับ ผล กำไรยังไงเขาก็จะมาคิดนะครับ ลองไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ ผมก็แนะนำว่าใครถนัดอสังหานะครับ ก็ควรทำ นะครับ ควรจะมีไว้บ้าง นะครับ ได้ รู้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับ ผลประกอบการของในเครือบริษัทเนี้ยก็สามารถทำได้ แต่ผมก็ต้องย้ำนะครับว่าในช่วงนี้ มันมีปัญหาเรื่องของ Evergrande ด้วย นะครับ แล้วก็ปัญหาเรื่องของหลายอย่างเนี่ย ความพร้อมของอสังหาเนี่ย ต้องจับตามองนะครับ แต่บริษัทพวกนี้เขามีเงินถุงเงินถังอยู่แล้วล่ะ สามารถทำเองได้แล้วนะครับ ก็ต้องพิจารณาความเสี่ยงในหลายๆด้านละกัน เขาบอกว่าเขาจะมีการเผาเหรียญด้วยนะครับ ตามสัดส่วนตารางนิ้วของห้องที่ขายได้ในไตรมาสนั้นๆ ในช่วง หกถึงสิบ นะครับ ตามข้อกำหนดและผู้มีสิทธิ์ที่ได้รับผลประโยชน์ในการถือโทเค็นตั้งแต่ ศูนย์จุดศูนย์ จุดศูนย์หนึ่ง น ใน หก วัน ทำการหลังที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ และวันที่ สิบห้า ของเดือนพฤศจิกายนในแต่ละปี จนกว่าจะสิ้นสุดระยะเวลาในการถือโทเค็นนะครับ และในส่วนนี้ ก็มติของผู้ถือโทเค็นก็สามารถโหวตลงคะแนนเสียงนั้น ประกอบไปด้วยการเปลี่ยนแปลงทัสตีนะครับจำนวน จำนวนการจำหน่ายสินทรัพย์ที่เกินกว่าที่ระบุเอาไว้ ฉะนั้นการกำหนดค่าผลตอบแทนก็เป็นต้นนะครับ เขากำหนดไว้ประมาณนี้ แล้วเขาก็บอกว่าในช่วง ห้า ปีแรกจะลดความผันผวนด้านราคา นอกจากนี้อุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยก็มีการปรับตัวดีขึ้นหลังจากผ่านพ้นการแพร่ระบาดช่วง โคโรนาไวรัสนะครับ หรือโควิดไปแล้ว และเศรษฐกิจของประเทศไทยเริ่มฟื้นตัวอาจช่วยผลประกอบการมีแนวโน้มที่ดีขึ้น ฉะนั้นโทเก้นก็มีโอกาสได้รับผลตอบแทนมากกว่าผลตอบแทนขั้นต่ำที่ทางโครงการเขารับประกันเอาไว้นะครับ และนอกจากนี้โครงการก็ได้เพิ่งก่อสร้างเสร็จไม่นานนะครับ และมีอายุไม่เกิน หก ปี ประกอบการออกแบบที่มีความทันสมัยนะครับ และตั้งอยู่ในทำเลที่มีเอกลักษณ์ และใกล้สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับ ก็ยังช่วยทำให้การถือโทเค็นแบบ REAL X เนี่ย นับว่าเป็นการลงทุนอสังหาแบบใหม่ที่น่าจับตามองนะครับ ก็ ก็ต้องดูนะครับว่าการตั้งทำเลอะไรพวกนี้นะครับ พัดพงทองหล่ออะไรมันก็นั่นอยู่แล้วนะครับ คนก็พอรู้อยู่แล้วว่า ว่าทิศทางเนี่ยของคอนโดมันเป็นยังไงนะครับ แต่ส่วนตัวผมไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มีเครดิตสำหรับไทยพาณิชย์นะครับ อะไรนั้นอยู่แล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นเหรียญที่คุณลองลองมีไว้ละกันนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าบาท ตอนนี้ไม่รู้ไปเท่าไหร่นะครับ น่าจะไปสูงขึ้นเนาะนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่น่าจับตามองเสียดายตรงที่ว่ามันยังไม่ได้ลง Market Cap นะครับ รอมันอัปเดต Market Cap สักหน่อย เราเข้าไปซื้อก็ได้ ให้มันมีเครดิตสักหน่อยนะครับ เราจะได้รู้ว่ารายละเอียดมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ส่วนตัวแล้วต้องเป็นคนที่มีความรู้เรื่องอสังหานะครับ ถ้าไม่มีไปเหรียญอื่นก่อนนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราไม่เข้าใจเรื่องของของอสังหานะครับ แล้วก็พิษของเศรษฐกิจด้วยนะครับ ว่าเศรษฐกิจเป็นยังไงในช่วงนั้นอสังหาเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าการราคาการขึ้นลงมันมีความผันผวนอยู่แล้ว เห็นบอกมีการเผาเหรียญด้วยนะครับ จริงๆมันน่าจะเอาเป็นคอยไปเลยนะ ให้จำนวนจำกัดไปเลยนะครับ ไปปรับลดโทเค็นอย่างเงี้ยมันก็ พอบางสถานการณ์นะครับ มันก็อาจจะทำให้ราคามันมันร่วงลงก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเป็นพวกอ่าคอยไปเลยนะครับ มันก็จะดีนะครับ เอาเป็นใช้ในโครงการไปเลย เป็นคอยไปเลย อันนี้ผมแนะนำมากกว่านะ มากกว่าเป็นโทเค็นนะครับ คิดเห็นยังไงมาว่ากันนะครับ ถ้าเกิดเต็มสิบตอนนี้ให้เท่าไหร่นะครับ อืม มันยังไม่ค่อยชัดนะ ให้คะแนนยากนะครับ ผมเอาไว้สักหกละกันเนาะ ไม่ใจร้ายใจดำสำหรับคนที่ ชอบอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ชอบอสังหาก็ประมาณนั้นนะครับ ก็เข้ามาศึกษารายละเอียดร่วมกันได้นะครับ แล้วผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ลิงก์กลุ่ม Mission New Moon VIP นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม และผมหวังว่าเหรียญ REAL X ตัวนี้นะครับ จะเป็นเหรียญที่สร้างพอร์ต หรือสร้างศักยภาพในการลงทุนให้กับคุณ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เข้าถึงเหรียญต้นน้ำด้วย Mega Swap ผ่านกระดาน Bitget ที่นี่ที่เดียวเข้าถึงเหรียญต้นน้ำก่อนใคร